เลี้ยงนกเขา เอาไว้ฟังเสียงขัน แต่ก่อนทุกวัน มันก็ขันจุกกรู ช่วงนี้ประหลาดหรือมันเป็นหวัดกะบ่ฮู้ บ่ขันบ่คู่ บ่สู่เลยนอนกเขา ได้มาใหม่ๆคักหลายขันได้เมิดมือ แล้วเป็นอย่างหือมาคือบ่คือแต่เก่า หรือเบื่อโตแม่ ว่ามันแก่มันเฒ่า
มันใช้ชื่อว่ายาโบราณแต่มันไม่เป็นยาโบราณเพราะมันเป็นภูมิปัญญา เมื่อสองวันก่อนผมไปประชุมที่อย.ผมกำลังสร้าง ผมบอกว่าผมเนี่ยเอายาผมเนี่ย ไปทำการทดสอบพิสูจน์แล้วในแลบทดลอง แล้วค้นพบว่าสี่เรื่องที่มันมีคุณสมบัติ เรื่องที่หนึ่งก็คือ สามารถลดอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระเนี่ยมันคือการที่ เกิดจากการที่ เราเนี่ยมีความเครียด พักผ่อนไม่พอออกซิเจนส่วนเกินนู่นนั่นนี่มันเลยเป็น ส่วนเกินเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระที่มันไม่ได้อยู่ในเซลล์ใดเซลล์หนึ่งมันลอยไปลอยมาซึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีมันมีบวกมีลบมันไปกินเอาไอ้อวัยวะไปดึงเอาอนุมูลอนุมูลตัวอื่นที่เป็น บวกหรือลบที่มันขาดอยู่เนี่ยมันทำให้เซลล์เนี่ยเสียสภาพความสมดุลมันก็จะเพี้ยนเป็นมะเร็งมะเร็งได้นะ อันนี้มันเป็นการไป จัดการคือกำจัดเลย พิสูจน์ในห้องแลบและในหลอดทดลองก็คือว่าไปจำกัดเป็นจัดการเลยอนุมูลอิสระเรื่องที่สองไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงขึ้นและเพิ่มปริมาณขึ้น เรื่องที่สาม ไปเพิ่ม เอ็น เค cell เอ็น เค cell เนี่ยมันเป็นยังไงครับ เอ็น เค cell คือ natural killer cell killer cell เนี่ยมันคือเซลล์ในเม็ดเลือดขาวเป็น เซลล์พิฆาตตัวหนึ่งในเม็ดเลือดขาวเวลาเจอเชื้อโรคปุ๊บมันจะกินเชื้อโรคทันที ในญี่ปุ่น ใครที่มี เอ็น เค cell ต่ำกว่าห้าร้อยหน่วย ต่อหนึ่ง unit ที่เขาไปตรวจสอบนะ ผลปรากฏคนที่มี เอ็น เค cell ต่ำกว่าห้าร้อยมีความเสี่ยงเป็นมะเร็ง แล้วประเทศไทยโดยเฉลี่ยก็ไม่ค่อยมีใครเกินพันหรอก ผมไปตรวจ เอ็น เค เซลล์ ผมจะตรวจบ่อยๆผมเมื่อสามปีแล้วไปตรวจมาที ผมเพิ่งรู้ว่าผมเนี่ยมี เอ็น เค เซลล์ สามพันห้าร้อย กว่าหน่วย มันมากกว่าคนในมาตรฐานปกติ ผมก็เชื่อนี่ถ้าอาจารย์เกียรติศักดิ์ไปตรวจนี่ก็ต้องสูงเหมือนกัน เพราะอาจารย์เกียรติศักดิ์รู้จักผมมาเนี่ยไม่เคยล้มหมอนนอนเสื่อเลย เจอหน้าเนี่ยสดใสปิ๊งปังตลอดเป็นประกาย เหตุผลเพราะอะไรครับนอกจากกระเป๋าเงินตุงแล้ว นะสุขภาพจิตดีแล้วเวลายังเหลือด้วย เขาบอกว่าไม่มีใครครอบครองเงินกระเป๋าเงินสุขภาพและเวลาเท่าตัวเราเองก็หมอที่ดีคือตัวเราเนี่ยอาจารย์เกียรติศักดิ์ก็ สมบูรณ์พูนสุขเพราะเป็นหมอตัวเองมีพร้อมทุกอย่างอันนี้เล่าให้ฟังเพราะอะไรครับมันเกิดขึ้นแล้วจากสิ่งที่ผมเนี่ยสร้างผลผลิตที่เป็นความภูมิใจภาคภูมิใจของผมว่าเฮ้ยขนาดคนที่จากไปก็ยังมีรายได้คนที่อยู่ ก็ยังมีรายได้ มันเป็นระบบที่สมบูรณ์จากการสร้างสร้างมา ผมเล่ามาถึงตรงนี้ว่า เอ็น เค เซลล์ที่เพิ่มแล้วเนี่ยแล้วผมเอา เอ็น เค เซลล์ที่เลี้ยงกับน้ำยาโหย่งเหิงเนี่ย ไปเลี้ยงกับเซลล์มะเร็งสี่ชนิด มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งลำไส้มะเร็งตับและมะเร็งเต้านม เชื่อไหมครับเก้าสิบหกชั่วโมงจากการเลี้ยง ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกิดขึ้นนะ และน้ำยาเท่าไหร่ครับสามสิบ มิลลิลิตร เท่านั้นที่ไปเลี้ยงกับเซลล์มะเร็งฆ่าได้ นั่นหมายความว่าในหลอดทดลอง แต่ในร่างกายจริงเนี่ยเวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะดูดดูดซึมเข้าไปมันอาจจะเข้าไปไม่ถึงโดยตรงถูกไหมไม่เหมือนหลอดทดลองที่ใส่ไปตรงๆมันกว่าจะไปผ่านการดูดซึมกว่าจะไปถึงดื่มไปสามสิบอาจจะเหลือแค่สามก็ได้ ถูกไหมครับนี่เหตุผลว่าต้องดื่มเยอะขึ้นมาหน่อย อันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวกลับไปดื่มสามสิบวันละเป๊กทำไมไม่ดีขึ้นถ้าดื่มเมนเทนดื่มไปแต่ถ้าดื่ม เยอะๆมันเพื่อการรักษา จุดนี้เองครับผมจึงอยากจะพอบอกว่าโลกปัจจุบัน องค์กรอนามัยโลกเขาพูดมาแล้วว่าภูมิคุ้มกัน ยังไม่สามารถ พิสูจน์ได้ว่าจะป้องกันโควิดได้ แต่การสร้างภูมิต้านทานเกิดขึ้นแล้วครับบนโลกใบนี้ เช่น ร้อยทั้งร้อยของคนที่ป่วยโควิดวันนี้ที่ตรวจสุ่มตรวจกันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงอาการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงอาการ แล้วใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่แสดงอาการมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ เดทครับคือตาย อันนี้เราให้ฟังนี่สถิติที่ออกมานะ นี่ทั่วโลกที่เป็นอย่างนี้แต่ประเทศไทยเราดีเพราะเปอร์เซ็นต์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเองที่ตายจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตรวจเจอแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ตรวจเจอและไม่แสดงอาการเขาไม่เคยมาตรวจรู้ไหมว่าเป็นไม่เป็น ไม่รู้แต่ไม่ได้มีอาการก็เลยไม่ตรวจ ก็เลยไม่ไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อจริงไม่จริง ผมเองเนี่ยเป็นอนุทำงานของประกันสังคมไป
โหย่งเหิงเลิงลมมาเป็นชื่อยา ยอดสมุนไพรล้ำค่าของแผ่นดิน